เด็กๆไม่ควรจะไปทำเองที่บ้านนะครับ อันตรายนะครับ อันนี้กรดซิตริกนะ นิดเดียวนะ นี่เป็นสูตรลับ เบกกิ้งโซดานิดนึงหนึ่งสองสามเอาพร้อมกันเลยอมไว้ มีฟองไหมมีฟองไหม ขวาร้ายซ้ายจะดีหรืออันนี้เป็นทดสอบก่อนเรียน เรียนเสร็จวันนี้3 ชั่วโมงเราจะมาเล่นกันอีกรอบ รอบนี้ไม่นับหลังเรียน ใครตอบผิดโดน การเกิดสนิมของตะปูเหล็กเกิดการเปลี่ยนแปลง1ขวานะ กายภาพซ้ายเคมีโดด การเกิดสนิมของตะปูเหล็กเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเอ้ยใครชนะก่อนเรียนเดี๋ยวเอาขนมไปเซิร์ฟก่อนก็ได้ ผสมน้ำหวานสีแดงกับน้ำขวากายภาพซ้ายเคมีโดด คุณเลือกอะไรครับ
เคมีค่ะ
ทำไมครับน้ำแดงกับน้ำมันผสมกันคุณครับคุณได้เป็นหัวแถวแล้วคุณทำไมคุณถึงเลือกกายภาพ
เพราะว่ามันไม่
มันไม่ได้สารใหม่
ใช่ครับ
เฉลยการผสมน้ำหวานสีแดงกับน้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เพราะมันไม่ได้สารใหม่เหมือนเรียนไปแล้วนี่นะการจุดไม้ขีดไฟขวากายภาพซ้ายเคมี อ้าวคุณเลือกอะไรครับ
กายภาพ
ทำไมไม้ขีดไฟฉุดมันร้อนขึ้นใช่ไหมกายภาพหรือเคมีกายภาพทำไมถึงเป็นกายภาพไม่รู้ทำไมคุณถึงเลือกเคมีครับ
เพราะว่ามันเกิดการเสียดสีทำให้เกิดไฟครับ
<laughs> เฉลยการจุดไม้ขีดไฟเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี วางน้ำแข็งไว้เฉยครับแล้วน้ำแข็งมันหลอมเหลวขวากายภาพซ้ายเคมีโดด
โอ้ยกายภาพ
เอ้ย ทำไมหน้าตาง่วงๆซึมๆง่วงนอนทำไมถึงเป็นเคมีน้ำแข็งในเนี่ย
ง่วงนอนครับ เดาเอาครับ
เฉลยครับน้ำแข็งหลอมเหลวเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เอ้ย เอาน้ำอัญชันกับน้ำมะนาวมาผสมกันขวากายภาพซ้ายเคมี เอ้ยเอาอัญชันกับมะนาวมาผสมกันคุณบอกว่ากายภาพทำไมครับ
เพราะครูเคยเปิดให้ดูอยู่ครับ
เฮ้ยคุณเปิดตัวไหนวะทำไม
ผมโง่กันครับ
คุณกล้วยทำไม
เพราะมันเป็นกรดหรือเปล่า
เอาอัญชันกับน้ำมะนาวมาผสมกันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ใช่มันเปลี่ยนสีมะนาวเป็นกรดสุดท้ายโอ้ขนมจะพอแล้วการต้มน้ำแล้วน้ำมันมีซีดมีไอออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงทางขวากายภาพซ้ายเคมี โอ้ยต้มน้ำแล้วน้ำมันเดือดครับคุณเอาอะไร
ไม่รู้
คุณเอาเคมีเหรอทำไม <laughs> ทำไมไม่อยากกินขนมเหรอ
ไม่อยากกิน
เอ้ยลดความอ้วนเหรอทำไมครับ
มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
อ๋อ ไอ้น้ำมันกลับไปเป็นน้ำเหมือนเดิมได้เฉลยต้มน้ำให้เดือดปุ๊บมีไอออกมาปุ๊บเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มาต่อมีขนมปฏิกิริยาเคมีที่มีการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบจัดเป็นปฏิกิริยาเคมีคายความร้อนถูกขวาซ้ายผิดครับ ผิดเอา <laughs> ถ้าความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบจะทำให้ระบบมันร้อนขึ้นจะเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนแต่ถ้าเป็นความร้อนจากระบบทำให้สิ่งแวดล้อมร้อนขึ้นอย่างเช่นเวลาเราจุดไม้ขีดไฟอ่ะไม้ขีดไฟคือระบบสิ่งแวดล้อมก็จะร้อนขึ้นอันนี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนดังนั้นข้อนี้ผิดอ้าวเอาไป นี่แค่ก่อนเรียนครับวันนี้พวกเขาจะอยู่กับผม3 ชั่วโมงดังนั้นวันนี้เราจะเอาให้หมดเลยเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมี
3 ชั่วโมงกับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น
เพราะมันเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีหัวหน้ามีเล็ก เปลี่ยนกลิ่น
มีฟอง
มีฟอง
ความร้อน
มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแต่ก่อนอื่นเราลองสังเกตจากนี้ครับเป็ดปูถ้าครูหยดใส่ไม้มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นไหมจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เกิดฟอง
ครูหยดใส่ไม้มีไหม
อุณหภูมิ
เนี่ย มีบอ
ไม่มีครับ
อันนี้ก้อนหินนะ
เกิดฟอง
อ้าว
Amazing Thailand
มีฟองบอ ทำไมครูหยดใส่ไม้แล้วมันไม่มีฟองทำไมครูหยดใส่ก้อนหินมันถึงมีฟองน้ำยาล้างห้องน้ำของครูทำปฏิกิริยาเคมีกับไม้ไหม
ไม่
ทำปฏิกิริยากับหินไหม
ค่ะ
รู้ได้ยังไง
เพราะว่าใช่มันเกิดฟอง
มันเกิดฟองเราจะรู้ว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมีนอกจากเกิดฟองแล้วดูได้จากอะไรอีกครับ
สีกลิ่น
สีเปลี่ยนไปกลิ่นเกิดขึ้น
อุณหภูมิ
อุณหภูมิบางอันเอามาผสมกันแล้วร้อนขึ้นบางอันเอามาผสมกันแล้วเย็นลงหรือแม้แต่กระทั่งตะกอนที่มันเกิดขึ้นดังนั้นปฏิกิริยาเคมีสามารถสังเกตได้รอบตัวแบบนี้แต่โดยปกติแล้วเวลาเราจะทำปฏิกิริยาเคมีเราจะต้องใช้สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าสมการเคมีการเขียนสมการเคมีมี2อย่างน้ำยาล้างห้องน้ำกับก้อนหิน2อย่างนี้มันมี2สารที่เราเรียกมันว่าสารตั้งต้นดังนั้นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นจะต้องประกอบด้วย2อย่างอย่างแรกเราเรียกว่าสารตั้งต้นในกรณีนี้เรามีน้ำยาล้างห้องน้ำกับก้อนหินใช่ไหมเขียนก่อนเพื่อความเข้าใจง่ายๆหลังจากนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรครับชี้ไปอีกฝั่งหนึ่งแปลว่ามันได้เกิดปฏิกิริยาร่วมกันแล้ว featuring กันเรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นมา ฟองครับเขียนไว้เลยฟองนักเคมีเขาคงจะด่าครูตายแน่นอนเลยถ้าครูบอกงี้น้ำยาล้างห้องน้ำเจอก้อนหินได้ฟองใช่ครับมันเกิดปฏิกิริยาเคมีแต่ทางเคมีเราบอกได้เขียนกันอย่างนี้เราต้องเขียนเป็นชื่อสารน้ำยาล้างห้องน้ำองค์ประกอบของมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่ากรดไฮโดรคลอริกก้อนหินของเราเป็นหินปูนหินปูนจะมีองค์ประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตเอาทำลูกศรครับทำลูกศรให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันเด้อได้ฟองฟองที่เกิดขึ้นคืออะไรใครพอจะเดาได้ปฏิกิริยาเคมีเมื่อกี้ต้องมีสารใหม่ดังนั้นฟองที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สนะครับนอกจากได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นฟองออกมาแล้วเรายังจะได้น้ำและเราจะได้แคลเซียมคลอไรด์ประเด็นคือสมการเคมีปฏิกิริยาเคมีมันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันตลอดเวลาและการที่นักเคมีของเราจะต้องมานั่งเขียนกรดไฮโดรคลอริกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันเขียนยาวเราจึงจะแทนมันด้วยสัญลักษณ์กรดไฮโดรคลอริกประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจนและ Cl Cl คลอรีนดังนั้นกรดไฮโดรคลอริกเราจะเขียนแทนด้วยตัว H ตัว C ตัว L บวกกับแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตสัญลักษณ์เป็น CaCO3 แล้วเราจะได้คาร์บอนไดออกไซด์สัญลักษณ์คืออะไรคาร์บอนไดออกไซด์ใครจำได้บ้าง CO อะไร CO2 ได้น้ำจำสัญลักษณ์ของน้ำได้ไหม H2O และแคลเซียมคลอไรด์จะเป็น CaCl2 สั้นลงไหมหัวใจหลักสำคัญของการเกิดปฏิกิริยาเคมีคือ สารมารวมกันแล้วจะต้องได้สารใหม่ อย่างเช่นไฮโดรคลอริกกับแคลเซียมคาร์บอเนตมาเจอกันได้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นฟองระเหยออกไปละกลับมาเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตได้บ่ได้เกิดสารใหม่ผันกลับไม่ได้ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือว่าที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีผิดกับเอาน้ำแข็งไปละลายในน้ำเอาน้ำแข็งไปหลอมเหลวในน้ำน้ำแข็งเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลวแต่น้ำแข็งก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิม อันนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่มีสารใหม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น คุณต้องได้สารใหม่ ซึ่งการเกิดสารใหม่อย่างที่ครูบอกเราสามารถสังเกตได้จากฟอง สีกลิ่นอุณหภูมิตะกอนได้ นี่คือพื้นฐาน ดังนั้นรวมๆแล้วฝั่งซ้ายมือของพวกเรา น้ำยาล้างห้องน้ำกับก้อนหินเราจะเรียกมันว่าสารตั้งต้น พอมารวมกันจะเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วสารใหม่ที่เราได้มาเราจะเรียกมันว่าผลิตภัณฑ์ ข้อควรจำการเกิดปฏิกิริยามีสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมพอมารวมกันจะเกิดสารใหม่ แต่หนูเห็นสมการนี้แล้วตั้งต้นมี 2 รวมกันมี 3 ใช่ไหมข้อควรจำมวลของมวลก่อนเกิดปฏิกิริยา มันจะต้องเท่ากับมวลหลังการเกิดปฏิกิริยาเท่าเดิม อันนี้ดอกจันไปเลย ดอกจันไป800,000 ล้านตัวตั้งไว้ก่อนเพราะมันทดลองยากเคยทำแล้วแล้วมันควบคุม variable ค่อนข้างยากควบคุมตัวแปรยากเนาะเรื่องลมเรื่องเครื่องชั่งอะไรต่างๆนานาอันนี้เลยขออนุญาตอธิบายเป็นคำพูดไปแล้วกัน เราเรียกมันว่ากฎทรงมวลมันสำคัญยังไงรู้ไหมกฎทรงมวลมันสำคัญตรงที่ว่าปฏิกิริยาที่คุณเกิดขึ้นในโลกนี้ในปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะขับรถปฏิกิริยาการเผาไหม้การเผาไหม้นี่เป็นปฏิกิริยาระหว่างเชื้อเพลิงกับออกซิเจน การเกิดไฟจำได้ไหมซึ่งผลิตภัณฑ์ของมันได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นหมายความว่าคุณทำปฏิกิริยาที่ให้คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะไม่หายไปไหนครับมันก็จะถูกเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศ ถ้ามันมีมากจนเกินไปมันจะเกิดภาวะเรือนกระจก ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง เช่นปฏิกิริยาการคายความร้อน ปฏิกิริยาการดูดความร้อนกรดเบสมาเจอกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเบรกไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงไป หัวหน้าแปมโซไม้ขีดไฟ เกิดปฏิกิริยาเคมีบ่ คำถามคือรู้ได้ไง
มีสี
อุณหภูมิ
กิน
อุณหภูมิสีก็ได้กินก็ได้คำถามปฏิกิริยาเคมีนี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนหรือดูดความร้อน
คลายความร้อน
มันต้องเอาความร้อนเข้าไปทำให้ไฟมันติด หรือว่าไฟมันติดแล้วก็คายความร้อน การเกิดปฏิกิริยาเคมีหรือว่าจริงๆมันมีทางกายภาพด้วย ก็จะมีทั้งการคายความร้อนแล้วก็การดูดความร้อน อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้จักก่อนนะ ไม้ขีดไฟเราเรียกว่าระบบ อันนี้เรียกว่าระบบนะ ดังนั้นพวกเราข้างนอกเรียกว่าสิ่งแวดล้อม ถ้าการเกิดปฏิกิริยาเคมีนี้ ทำให้สิ่งแวดล้อมร้อนขึ้นแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน สังเกตง่ายๆปฏิกิริยาไหนดูดไหนคายนะครูยกตัวอย่างเช่นปฏิกิริยาที่คายความร้อนถ้ามันเกิดปฏิกิริยาแล้วเราไปอยู่ใกล้ๆมันเรารู้สึกร้อนเพราะมันคายความร้อนออกมาเรารู้สึกร้อนเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนผิดกับบางปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นถุงประคบเย็นมันจะมีปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาที่สารมาเจอกันแล้วถ้าเราไปจับมันปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันเย็นกว่าปกติปฏิกิริยาดูดความร้อนสารตั้งต้นบวกความร้อนปฏิกิริยาเป็นลูกศรนะผลิตภัณฑ์ยกตัวอย่างเช่นถุงประคบเย็นบรรทัดข้างล่างปฏิกิริยาคายความร้อนสลับกันสารตั้งต้นเกิดปฏิกิริยาหนูจะได้ผลิตภัณฑ์บวกความร้อน สลับกันถ้าเป็นดูดคือสารตั้งต้นต้องมีความร้อนแล้วมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์เย็นลงแต่ถ้าเป็นคายความร้อนคือสารตั้งต้นเกิดปฏิกิริยากันแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็มีความร้อนออกมาด้วยยกตัวอย่างเช่นอันนี้ไม้ขีดไฟเป็นปฏิกิริยาเคมีทุกคนทราบดีอยู่แล้วเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากเชื้อเพลิงและออกซิเจนผลิตภัณฑ์ที่มันได้ให้เราคืออะไร
ความร้อน
ความร้อนแหละแล้วมีอะไรอีกเราต้องได้สารผลิตภัณฑ์ด้วยนะ
คาร์บอน
คาร์บอนไดออกไซด์แต่มีหลายอย่างนะมันไม่ได้มีแค่คาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นเชื้อเพลิงออกซิเจนเหมาะสม
ชืด
เกิดปฏิกิริยาได้คาร์บอนไดออกไซด์และความร้อนเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนต่อมาเราจะมาดูปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันของเรากันเบกกิ้งโซดานะครับมีชื่อทางเคมีเรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตสูว่ามันเป็นกรดหรือเบส
มันเป็นกรด จอด
เอาเบกกิ้งโซดาเจอน้ำเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่เกิด
อันนี้ universal indicator จม
ลอง
เอา
เริ่มดับว่าสีเลย
pH มากกว่า 7 ครับกรดหรือเบส
เบส
เป็นเบส pH น้อยกว่า 7 เป็นกรดแต่ถ้ามัน 7 พอดีมันจะกลายเป็นกลางยกตัวอย่างเช่นน้ำเปล่าแล้วเนี่ยเป็นกลางกรดมะนาวกรดซิตริก
เหม็นจะกล้าแมงกันนะ
อันนี้เป็นกรดหรือเบสชื่อมันก็บอกอยู่เนาะกรดมะนาว
ใช่
แต่เราไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์ เลข5เลข6นะแสดงเป็นกรดนะคำถามต่อมาครูถามง่ายๆเลยถ้าครูเอากรดน้ำส้มกับเบกกิ้งโซดามาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดสารใหม่
พอถูกอ่ะถ้าครูเทอันนี้ลงไปเบกกิ้งโซดาเป็นกรดหรือเบสนะ
เบส
โอ้ คือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเบกกิ้งโซดามาเจอกับน้ำส้มสายชูเบสมาเจอกรดจะเกิด
เกิดการดับไฟ
เป็นการเกิดฟอง
เกิดฟอง
คำถามคือหนูจับดู ร้อนไหมไม่ร้อนใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเกิดปฏิกิริยาเคมีไหม เกิดอยากจิ้มก่อน
ไม่เอา
กรดกับเบสเมื่อเจอกันจะได้สารใหม่แต่สารใหม่ที่ได้ยังไงก็ช่างจะต้องมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือเกลือกับน้ำเกลือที่ครูพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่โซเดียมคลอไรด์เป็นเกลือเม็ดเกลือป่นนะแต่มันเป็นเกลืออาจจะละลายน้ำหรือไม่ละลายน้ำแต่ถ้ากรดกับเบสมาเจอกันจะได้เกลือกับน้ำแต่นี่ไม่ร้อนต้องใช้ฟอยล์อีกอย่างหนึ่งของปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอันนี้กรดซิตริกนะ นิดเดียวนะน้ำตาลน้ำตาล นี่เป็นสูตรลับ เบกกิ้งโซดาจิ๊ดหนึ่ง นิดเดียวอันนี้เขาเรียกว่าลูกอมระเบิดปากหนึ่งสองสามเอาพร้อมกันเลยใส่น้ำลงไปนิดนึงนิดเดียว มีฟองไหมอมไหม มีฟองไหมมีฟองไหม มีฟอง <laughs> <laughs> น้ำตาลกรดไปเข้าไป
โอ้ย
พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ไปเจอน้ำลายในปากน้ำในปาก
เนี่ยแบบนี้เลยเดี๋ยวปาก
มันก็จะระเบิดในปากของเรา
เดียวกับที่ว่าที่ลูกอมที่ใส่ฝาปอแป๊ะไหม
ใช่
ประมาณ
เหมือนกันเหมือนกันหลักการคล้ายๆกันทีนี้ให้เราลองทำดูแบบนี้
นี่ใจดิ ด้วยอะไรดี
ไม่เอา น่าติดใจเนาะ อันนี้เดี๋ยว
อันเยอะนิดหน่อยเนาะ
ไหนอยู่บ้างพอแล้ว ขมเปียกมะนาวอีกหน่อย มาละ
อร่อยโคตรอร่อย
ขอนี่ดีกว่า
เอาจริงแล้วมันแบบมีฟองแบบแตกๆในปากอะเดินลองได้ลองได้
เหมือนโรงงานทำขนม
หาได้หรอ
อร่อยไหมอร่อยเนาะอันนี้อร่อยจริง
โอ้คือมันหายเลยอะแบบ มันมีรสชาติที่มันหายไปเลยอะ
อร่อยอร่อยมันเค็มไหมมันได้เกลือกับน้ำไงกรดกับเบสเจอกันได้เกลือกับน้ำ
อ๋อมันมาเค็มด้านหลังหัว
เค็มไหม แล้วมันมีฟองได้ก็คือผลิตภัณฑ์ของมันคือได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะสรุปครับปฏิกิริยาอย่างเช่นกรดไปเจอเบสเอาสารตั้งต้นของเราเป็นกรดบวกเบสนะทำปฏิกิริยากันจะได้เกลือบวกน้ำถ้าใครยังไม่เชื่อมาลองได้มันจะเค็มๆนิดๆเดี๋ยวครูจะให้เบรกลองพักชิมกันก่อนนะครับ ต่อมาครับเมื่อกี้กรดกับเบสเจอกันได้อะไร
ได้เกณฑ์
ได้เกลือได้เกลือบอกน้ำ
ได้เกลือกับน้ำเพราะว่าเมื่อกี้จากการสังเกตแล้วถ้ากรดกับเบสไปเจอโลหะเราจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นสนิมไง
กับเบสเจอโลหะก็จะได้เกล็ด
ฟอง
เกลือของ
ไม่มีหูมือขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูเพราะว่าไอเนี่ยมันน่าจะเซตกันนานอยู่นี่โลหะนะครับเราจะมาดูว่ากรดกับโลหะเจอกันแล้วเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับอยู่ด้านมานะครับวันนี้เราหาถุงมือไม่ทันจริงๆทุกคนถอยนะครับ
ถ้าเราโดนมันจะเป็นอะไรไหม
กรดถ้ามันเข้มข้นมากๆมันจะกัดมือเราครับ
มือเราจะกลาย
มันมีฟันเหรอ
เรียนกับครูวิทย์อันดับหนึ่งของประเทศคุณถามว่ากรดกัดมือมีฟันไหมแล้วก็มานามาโหนกแล้วบอกตัวเองเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเด็กๆไม่ควรจะไปทำเองที่บ้านนะครับอันตรายนะครับอันนี้กรดไฮโดรลิกอะไรไฮโดรคลอริก
ทำไมครูไม่ใช้ที่กรองครับ
โอ้ยแสบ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 โอ้ยแสบแต่ถอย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 
ครับ อ้วนอ้วน
โลหะกับกรดมาเจอกันจะเป็นอย่างไรอ๋อดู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 เกิดอะไรขึ้นครับ
เอาสนิมใส่ไปมันจะ
เกิดฟอง
เกิดอะไรครับเกิด
กัดสนิมไหมอะ
เกิดฟองเลยครับอย่างแรก
อะไรขึ้นครับ เกิดฟองนะครับคุณตื่นไปนะครับปิดจุกไว้เรียบร้อยนะก็อยากรู้ไปเฉยๆว่าถ้ากดเจอกับสนิมมันจะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ
อ๋ออันนี้ปิดไม่ได้ผมว่า
ไม่ต้องปิด
ให้กัดสนิมออกอยู่นะ
กัดออกหมดเลย
กรดกับโลหะมาเจอกันได้อะไรนะกล้วย
เกลือของโลหะ
ได้เกลือของโลหะและอะไร
น้ำ
ฟองที่เกิดขึ้นคืออะไรไม่ใช่คาร์บอนนะครับฟองที่เกิดขึ้นในกรณีนี้คือไฮโดรเจนไม่ใช่คาร์บอนนะรู้ได้ยังไงเรามีวิธีพิสูจน์นะว่ามันเป็นไฮโดรเจนไหมไฮโดรเจนมันติดไฟง่ายอันนี้กรดกับสนิม everybody everybody ถอยครับกรดกับโลหะมาเจอกันเนี่ยมันจะได้เกลือของโลหะใช่ไหมแล้วก็จะได้แก๊สไฮโดรเจนซึ่งแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมันติดไฟได้แต่ประเด็นคือตอนนี้เราปิดไว้อยู่เนี่ยแก๊สไฮโดรเจนมันอยู่ข้างในถ้าเราเปิดฝาแก๊สไฮโดรเจนมันก็อาจจะต้องด้วยความที่แก๊สไฮโดรเจนมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศดังนั้นพอเราเปิดฝาเนี่ยแก๊สไฮโดรเจนมันจะต้องลอยขึ้นไปข้างบนลอยขึ้นไปเร็วดังนั้นเปิดปุ๊บไฟต้องติดปั๊บครูขออนุญาตสอนก่อนเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรดหรือเบสนะหรือหนูจะเป็นเบกกิ้งโซดาเมื่อกี้เอาไปเจอกับโลหะหนูจะได้เกลือ ของโลหะแล้วก็จะได้ก๊าซไฮโดรเจนเหมือนกันได้แก๊สไฮโดรเจนเหมือนกันถ้าเอาในชีวิตประจำวันนะบ้านใครมีรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เก่าๆสูลองไปดูที่แบตเตอรี่สูเคยเห็นเกลือที่มันติดอยู่ขั้วแบตไหมลองไปเปิดดูก็ได้กรดข้างในที่มันอยู่ในแบตเตอรี่อ่ะ มันเป็นกรดแล้วพอมันแบบมันรั่วมันซึมมันไปเจอกับโลหะมันจะทำให้แบบเกิดสีขุยสีขาวๆขึ้นแล้วเรียกว่าเกลือของโลหะขึ้นแล้วเกิดให้ก๊าซไฮโดรเจนด้วยเราจะลองดูกันว่าจะได้ไม่ได้1 2ไปแล้ว
โอ้
มันต้องได้สูเคยลูกโป่งสวรรค์เคยเห็นข่าวไหมที่มันติดไฟอ่ะปกติเขาใช้แก๊สฮีเลียมใส่บางคนเอาไฮโดรเจนไปใส่เพราะว่าไฮโดรเจนมันถูกกว่าฮีเลียมแต่เขาลืมไปว่าไฮโดรเจนมันติดไฟได้ลูกโป่งสวรรค์เลยระเบิดไงคำถามเดียวของเราคือทำไมอันนี้มันไม่บุ้มเพราะว่าเราต้องทิ้งไว้วันหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาจุดปฏิกิริยาเคมีต้องมีอะไรสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ดังนั้นสารตั้งต้นของสนิมคืออะไร
ที่มันระเบิด
แก๊สออกซิเจนและน้ำ
เนี่ยก็อ่านไปนะอย่างแรกเหล็กมันไม่ได้มีแล้วรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เหล็กมันจะสีเงินเงินถูกไหมแต่ปฏิกิริยาเคมีที่มันเกิดขึ้นกับเหล็กสารตั้งต้นของมันจะต้องมี 1 เหล็ก 2 น้ำหรือจริงๆเราเรียกมันว่าความชื้นในอากาศนั่นแหละ 3 ก็คือออกซิเจนทำปฏิกิริยากันได้อะไรครับกล้วยสนิมดังนั้นไอ้ที่เห็นมันเป็นสีแบบนี้นะสีสนิมสนิมแบบนี้นะมันคือผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาเคมีนะครับแล้ววูล์ฟเวอรีนเป็นสนิมไหมข้างในอ่ะ
ไม่เป็น
โอ้มันมีออกซิเจนในร่างกายในเลือดนะอันนี้น่าสนใจนะ นอกจากการเกิดสนิมแล้วจริงๆมันมีปฏิกิริยาอีกเยอะมากเลยนะรวมถึงไอเห็นสีเขียวๆนี่ไหมใบไม้ก็เป็นปฏิกิริยาเคมีเหมือนกันการสร้างอาหารของพืชก็เป็นปฏิกิริยาเคมีให้เดาว่าสารตั้งต้นมันมีอะไรบ้าง
มันมีน้ำ
สารตั้งต้นมีอะไรบ้างน้ำมี
ออกซิเจน
เนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์
น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารตั้งต้นทำปฏิกิริยากันโดยใช้คลอโรฟิลล์ที่อยู่บนใบไม้ของพืชแล้วก็ใช้แสงในการสร้างอาหารทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีดังนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอะไร
คาร์บอนไดออก
แป้ง
ไม่ใช่แป้ง
กับ
กลูโคส
คาร์บอนิก
กลูโคสดังนั้นผลิตภัณฑ์ของการสร้างอาหารคือน้ำตาลกลูโคสคือน้ำตาลครับได้น้ำแล้วก็ได้ออกซิเจนออกมาเอาใบไม้มาทำน้ำตาลได้ไหมคำตอบคือ
ได้
ได้
ทำได้แต่มันยากเพราะว่าน้ำตาลที่ต้นไม้หรือว่าใบไม้สร้างได้เนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้พลังงานของต้นไม้ในการเจริญเติบโตต่างๆนานาแต่สุดท้ายท้ายที่สุดที่มันเก็บสะสมไว้น้ำตาลจะเก็บสะสมไว้ในรูปของเซลลูโลสแล้วก็แป้ง
เราลองทำอ้อยให้เป็นน้ำตาลไหม
เรา
ก็ได้หรอ
ลองทำผลิตภัณฑ์ใหม่ครับน้ำตาลอ้อยขาย
ก็แบบเราลองทำอ่ะ
ส่งขายทั่วประเทศ
แล้วสูตรมีอ้อยกะ ขอสรุปแบบหล่อๆแล้วจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาเคมีอยู่รอบๆตัวเราอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแม้แต่กระทั่งตอนนี้ที่เราหายใจอยู่ก็มีกระบวนการทางเคมีมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นในร่างกายของเราด้วยเช่นกันรวมถึง สรรพสิ่งรอบๆ
ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราดึงตะปูขึ้นสนิมหายไหมครับ เฮ้ยหายเลยครับ
โคตรอ่ะ
โคตรจะรอเอิดเลิศอ่ะ
หายจริง
เนี่ยหายจริง
หายไปจากโลกนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้แสดงว่าทุกท่านดูมาจนใกล้จะจบแล้วคลิปนี้น่าจะยาวมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมรู้ดีว่าคลิปนี้ทำไปอาจจะไม่มีใครดูแต่สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะพิมพ์คำว่าฮูเร่ฮูเร่คนแรกเดี๋ยวผมส่งแก้วไปให้
เดี๋ยวพวกหนูเองเอาเอง
ไม่ได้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 ช็อตที่พูดตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงตอนจบของคลิปทุกคลิปแต่แต่ละคลิปจะมีช่วงเวลาในการแจ้งให้พิมพ์แตกต่างกันบางคลิปอาจจะอยู่ตรงกลางคลิปบางคลิปอาจจะอยู่ท้ายคลิปซึ่งคำแต่ละคำในแต่ละคลิปที่จะให้พิมพ์ก็จะไม่เหมือนกันซึ่งคลิปนี้อยู่ท้ายคลิปครับฮูเล่คนแรกเอาแก้วไปเลย
เอา
ดูว่าห้องนี้จะได้เหลือสักกี่คนการเกิดสนิมของตะปูขวากายภาพซ้ายเคมีโดน <laughs> พูดไปเมื่อกี้ยกอ่ะโอเคสนิมตะปูครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมีขอลองทดสอบอีกครับอันหนึ่งผสมน้ำอัญชันกับน้ำมะนาวขวากายภาพซ้ายเคมี มีกายภาพมาหนึ่งคนครับตัวเลือก
เคมีค่ะ
ทำไม
เพราะว่าน้ำมะนาวเป็นกรดไม่ได้มันได้สารใหม่ไง
เพราะว่าเมื่อกี้ครูเบลถามไปแล้วครับ
<laughs> อันนี้หลังเรียนโอเคดังนั้นน้ำอัญชันกับมะนาวมาเจอกันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สีมันเปลี่ยนเนาะสีมันเปลี่ยนปฏิกิริยาเคมีครับเอาสารสองสารมาผสมกันเกิดปฏิกิริยาเคมีครับแล้วจับภาชนะปรากฏว่าภาชนะเย็นลงเป็นปฏิกิริยาขวาดูดความร้อนซ้ายคายความร้อนโดน เอ้ยโดนอะไรเอาอะไรขวาอะไรนะขวาดูดดังนั้นปฏิกิริยานะครับถ้าเราจับภาชนะแล้วระบบเราเย็นลงแสดงว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเบกกิ้งโซดาขวากรดซ้ายเบสโดด เบกกิ้งโซดาครับเบกกิ้งโซดาครับเบกกิ้งโซดาเป็นเบส ยินดีด้วยคุณได้เป็นหัวแถวแล้วขนมอยู่ในกล่องอยู่ที่คุณจะคว้ามาได้หรือเปล่าปฏิกิริยาระหว่างกรดกับโลหะได้ขวาคาร์บอนไดออกไซด์ซ้ายไฮโดรเจนโดด กรดกับโลหะครับกรดกับโลหะครับกรดกับสับเอาหลอกเหรอเมื่อกี้ <laughs> กรดกับโลหะเราจะได้ไฮโดรเจน หรือเราจะพอแค่นี้ดิ1 2 3
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่เอาอีกข้อหนึ่งข้อหนึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงผลิตภัณฑ์ของเราได้แก่น้ำตาลกลูโคสน้ำและขวาครับออกซิเจนซ้ายคาร์บอนไดออกไซด์
ออกซิเจน
ผลิตภัณฑ์นะผลิตภัณฑ์นะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ครับปฏิกิริยาเคมีมีสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนาะผลิตภัณฑ์ของเราใช้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนผลิตภัณฑ์ของเราจะได้น้ำตาลน้ำและออกซิเจน มันมีใครตอบมาทุกคน บอกแล้วว่าท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ ตั้งตะปูบนปลายนิ้ว no ดินน้ำมัน no เทป no กาวเอามาตั้งบนปลายนิ้วตั้งบนปลายนิ้วนะปลายตะปูนะไม่ใช่จี้นะ
มาได้
ไว้มาได้นะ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  ตั้งบนปลายนิ้วนะทำได้ให้100เอาขนมจากแม่ชีไปเอาขนมไปด้วยเลยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีจากแบงค์พันสู่500
มา
500สู่100เดี๋ยวคลิปหน้า20 บาทแล้ว
มาที่แขน
ก็สมดุลไง
ก็สมดุลอ่ะ
มันดุนจะไหน
ก็นี่เหรอครับ
จริงๆอันนี้เคยเอาไปเล่นกับเด็กๆที่โรงเรียน
นี่ไง นี่ไง
ไม่ได้ไหม ดูดิ
นี่ไง ของผมนิ้วเดียวอ่ะ ของผมได้อ่ะ
ไม่ใช่ปลายนิ้ว
อันนี้ไม่ไปถูกไหมอันนี้ไม่ไปอันนี้ไม่ไปอันนี้ไม่ไปเฮ้ยประธานว่าไงดีอันเนี้ย
เอาได้เฉยขอบคุณครับ
เฮีย
ประธานได้ไหม
ได้ครับ
แล้วของผมตะกี้ดู
มันไปที่ปลายนิ้วแล้วว้าวจะเลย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 นี่แหละจริงๆที่คิดไว้ก็เป็นประมาณนี้
โจ้
จริงๆถ้ามือไม่โดนนี่จะดีมากหลักการก็คือให้มันเป็นเรื่องของคานเนาะอันนี้เป็นจุดหมุนเนาะให้น้ำหนักมันถ่ายเข้ามาข้างในให้มันเป็นลักษณะของให้มันอยู่ภายในนิ้วของเราเพื่อให้ด้านนี้มันมีโมเมนต์มากกว่าด้านนี้มันจะได้ไม่ตกไม่หมุนอ่ะโอเค
แล้วไหนจะวุ้นอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนดูมาจนถึงตอนนี้แสดงว่าทุกท่านได้ดูคลิปจนจบแล้วขอบคุณมากๆผมรู้ดีว่าการที่ผมทำคลิปวิดีโอยาวๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครดูหรอกนะครับมันไม่ค่อยฟีดนะครับและที่สำคัญคือเวลาออนลงไปใน YouTube แล้วก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ถ้าทุกคนได้เห็นก็ต้องขอแสดงความขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับพิมพ์เข้ามานะครับคอมเมนต์แรกยูฮูเดี๋ยวผมแจกแก้วครับทาง YouTube เท่านั้นนะ